ฮัลโหล
อืมมันส่วนนี้อย่างนั้นเนี่ยเนาะ อิหยังเนี่ย บักนัดติ อืม
สับปะรด
หน้าเท่าสับปะรด บักนัด
ตาพอแล้ว ขยันพายไหล
เปลี่ยนรูปโปรไฟล์อืม
<laughs> ใกล้ไหล
อืม
ไม่ได้ทาแป้ง
โอ้พอแล้ว
พอแล้ว
บ่ เออนั่นน่ะ เอียงมา
วิดีโอนั่นน่ะ
อ๋อติ เอ่อ เอียงมาเอียงมาเออจังซั่นล่ะให้ความร่วมมือได้ไหม อืม แม่บ้านมักพืช ข้อยมักสัตว์ คือไปกันได้เนาะนะ เออ โอ้ จัดยาจัดยา เออ เพนไดสเต็ป มีอย่างแน่นอนเนี่ยยานั่นเนาะ โนนแดงฟาร์มสัตวแพทย์ อืมยาขวดนี้โอ้ ตาลาย สายตาเริ่มบ่ดีละ จัดยาโอ้ยอยู่คุมได้เนาะนั่นเนาะ อืม เอาทำงานทำงาน